ธาตุกรรมฐานสี่ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตโชธาตุธาตุลมเรียกวายโยธาตุธาตุอันใดมีลักษณะแคนแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินธาตุดินนั้นที่มีในกายนี้คือผมขนเล็บปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม,ม้มหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าธาตุอันใดมีลักษณะเอิบอาบธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำนั้นที่มีในกายนี้คือดีเเลตหนองเลือดมันเหงือ่อมันข้นน้ำตาเปลเวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อปัสสาวะธาตุอันใดมีลักษณะร้อนธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟนั้นที่มีในกายนี้คือไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้สุดโสมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปพัดมาธาตุนั้นเป็นธาตุลมธาตุลมนั้นที่มีในกายนี้คือลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสีคือดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรียกว่าธาตุกรรมฐาน